ครับผมกราบเรียนคณะกรรมการนะครับผมและก็แขกผู้มีเกียรติครับ พี่น้องชาวอำเภอหนองศรีหรือว่าบ้านใกล้ชิดกัน ผมนายเอกชัยโพพิราครับผม อ่าก็เป็นตัวแทนของเจ้าพี่น้องอำเภอทุ่งศรีอุดมเบิร์ดสุภูสุคนครับ มื้อนี้สีมะเนียวโบสถ์นะครับ ไล่อ่านหนังสือหน่อยนะครับ อ่ากสิไล่ต่อนะครับ เป็นบทเพลงนะครับผมฟ้ามืดบ่ดนครับ หลักจิตเป่าเดินครับ สาวน้อยยิกเมครับ ไล่ที่สามเป็นไล่ตามถนัด เป็นไล่เตยสามจังหวะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ
นะครับในการแข่งขันเดี่ยวโหวดนะครับก็คือ นายปัญญาหัตถวงศ์นะครับได้รางวัลชมเชยนะครับ รางวัลชมเชยรางวัลที่สองก็คือ นายพุทธาพิมพ์ราชนะครับได้รางวัลชมเชย นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะที่สามที่สามนะครับ ก็คือนายกฤษดาภูษา นะครับและรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ที่สองนะครับ นายทัศพลอาจรี นะครับ และ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวโหวตในงานประเพณีแข่งว่าวเป่าโหวดสมโภชศาลหลักเมืองอำเภอทุ่งศรีอุดม ก็คือนายเอกชัยโพพิลา นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ